รัฐบาลเคยให้สัมภาษณ์ว่าการระบายข้าวออกนั้นเป็นการขายข้าวแบบ G2G โดยผ่านบริษัทจีนชื่อ g X s g Import and Export Corporation ซึ่งมีผู้แทนในประเทศไทยคือนายรัฐนิตโสจิรกุลหรือชื่อเล่นว่าปามนายรัฐนิตโสจิรกุลเป็นผู้ช่วยสอสอของนางลพิพันธ์พงษเรืองรองภรรยาของนายอลิสมันพงเรืองรอง แกนนำเสื้อแดงนายรัตนิตได้ทำหนังสือมอบอำนาจให้กับนายนิมน์ลักดีหรือชื่อเล่นว่าโจซึ่งเป็นมือขวาของเสียเปียงนายนิมน์ลักดีทำหน้าที่เบิกข้าวจากรัฐบาลผ่านกรมการค้าต่างประเทศเสียเปียงนำข้าวที่ได้จากรัฐบาลในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาด เนื่องจากว่าไม่ต้องประมูลไปขายให้กับโรงสีในราคาตลาดรัฐบาลเสียต่อแรกเพราะเสืยเปียงกินเงินส่วนต่างทําให้รัฐบาลขาดทุนมากกว่าที่ควรจะเป็นข้าวที่โรงสีซื้อจากเสืยเปียงในราคาตลาดนั้นโรงสีกลับนำเอาไปเข้าสู่โครงการรับจำนำของรัฐบาลอีกรอบเพราะรัฐบาลซื้อข้าวในราคาสูงกว่าราคาตลาด40ซ ลงสีจริงได้กําไรจากการนําข้าวเวียนกลับเข้าไปจํานํากับรัฐบาลส่วนรัฐบาลเสียหายต่อที่2เนื่องจากต้องจํานําข้าวตัวเองการที่รัฐบาลเสียสองต่อน,นี้คงไม่ใช่เหตุบังเอิญของรัฐบาลที่รู้ท่าไม่ถึงการแต่เพราะเสียเปียงนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนสนิทของทักษิณชินวัตรการอ้างว่าเป็นการขายข้าวแบบ G2G นั้นแท้จริงแล้ว เป็นการขายข้าวให้กับบริษัทคอนซูนของทักษิณชินวัตรและอย่าลืมว่าเงินที่รัฐบาลเสียไปสองต่อน,นั้นมันก็คือเงินภาษีของเรานั่นเอง